เดี๋ยวเรามาดูไข่ไก่กันนะครับผม ก็ ไข่ไก่ที่ไข่วันนี้นะครับสำหรับเช้าวันที่ 24 ก็นี่นะครับก็เห็น ก็ไข่ฟองหนึ่งแล้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ไข่ฟองหนึ่งแล้วครับ นี่นะครับ ที่เก็บไข่ผมก็อาจจะแคบๆไปหน่อยนะครับแต่ว่ามีไข่แล้วหนึ่งฟอง ส่วนอันนี้ก็ยังไม่มีนะครับก็มีส่วนมากจะไข่แค่หลังตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่มีไข่นะครับก็มีแต่ขี้ไก่นะครับ ขึ้นข้างบนแล้วเขาก็จะ อึลงมาตรงนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไก่10ตัวไข่วันละฟอง สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับช่องกอไก่ Channel นะครับเกษตรอินดี้วิถีพึ่งตนเองนะครับ by กอไก่ Channel นะครับ สำหรับวันนี้นะครับวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับ 2563 นะครับ ก็เป็นเช้าวันอังคารนะครับตอนนี้ประมาณ8โมงเช้านะครับ8โมงก็เริ่มมีแดดออกมาค่อนข้างจะ ท้องฟ้าโปร่งนะครับวันนี้สำหรับวันนี้แต่ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับแดดร้อน แดดออกแต่ว่าอุณหภูมิกำลังพอดีนะครับสำหรับการทำงานช่วงเช้าๆนะครับ ก็วันนี้ก็ว่าจะมาทำแปลงผักที่ ทิ้งแปลงไว้เป็นเดือนแล้วนะครับก็เอาสแลนคลุมไว้นะครับวันนี้ก็จะเอา มาทำเตรียมปลูกผักนะครับก็คือผมก็ได้พรวนดินไว้นะครับข้างหลังนี้นะครับ พรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักไว้แล้วนะครับว่าจะเตรียมแปลงปลูกผักช่วงเย็นนะครับ แต่ว่าช่วงเช้าก็คือเตรียมแปลงไว้ก่อนนะครับเอาสแลนมาคลุมไว้นะครับแล้วก็เจาะช่องสำหรับปลูกผักนะครับ จุดประสงค์ของการเจาะช่องสำหรับปลูกผักก็เพื่อที่จะ เป็นตัวเก็บความชื้นนะครับแล้วก็ป้องกัน หญ้าในส่วนหนึ่งนะป้องกันไก่เข้ามาเขี่ยเป็นดินโล่งๆเนี่ยเขาก็จะเขี่ยหรือเป็นฟางข้าวเนี่ยเขาก็จะเขี่ยนะครับอันนี้ก็เลยจะเอาสแลนมาคลุมไว้นะครับ สำหรับการปลูกผักของผมก็จะเป็นตัวการจัดการเรื่องปัญหาเรื่องไก่เขี่ยนะครับไก่เขี่ยความชื้นหายนะครับแล้วก็การ รับแรงซับ เวลาฝนตกนะครับช่วงนี้คงไม่มีฝนแล้วนะครับก็เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับก็อาจจะมีหมอกมีอะไรแค่นั้นเองนะครับช่วงเช้าๆนะครับแต่ว่าถ้าฝนตกหนักนี่คงถ้าเกิดก็คงเป็นฝนนอกฤดูนะครับ ผมได้พรวนดินไว้แล้วนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักโรยปุ๋ยหมักไว้นะครับเดี๋ยวจะพรวนดินแล้วก็จะคลุมด้วยสแลนนะครับและทีนี้ผมก็จะมาเจาะ รูสำหรับช่องปลูกผักนะครับโดยใช้กรรไกรนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ครับสำหรับการเจาะสแลนนะครับ ผมก็ใช้กรรไกรนะครับ ค่อยๆตัดนะครับ อาจจะไม่สวยงามนะครับ เราก็กะเอาโดยประมาณสายตานะครับ ก็ความห่างก็ประมาณ 20-25 เซนนะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับผม อย่างที่บอกนะครับ ตัวสแลนตัวนี้เป็นตัวช่วยในการเก็บความชื้นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ป้องกันพวก น้ำฝนที่หล่นลงมา บางทีมันกระแทกลงไปดินมันกระเด็นขึ้นมาโดน ใบโดนอะไรหรือผักมันบอบช้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อีกอย่างก็คือป้องกันพวกไก่นะครับ พวกไก่พวกแมวอะไรที่เขามา ชอบคุ้ยดินนะครับ เป็นมาอึมาอะไรใส่อย่างเงี้ยนะครับ ตรงพวกแมวนะครับ ก็เป็นการป้องกันในส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนไก่ก็คือเขาไม่เขี่ยนะครับ ครับตัวที่ปลูกเมื่อวานนี้ตอนเย็นๆนะครับ ก็ทำไปนะครับ ก็ผัก ก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผักจริงๆผักอายุประมาณ 20 กว่าวันแล้วนะครับ ต้นกล้าผัก แต่ว่าโตได้แค่นี้ก็เลือกมาปลูกแค่นี้นะครับ ก็ปลูกประมาณนี้นะครับ เตรียมแปลงไว้สำหรับที่จะปลูกนะครับสำหรับที่จะปลูกช่วงเย็นๆนะครับ ถ้าปลูกช่วงเช้านี้กลัวว่ามันจะร้อนเกินไปนะครับกลัวผักมันจะเหี่ยว เอาไว้ปลูกช่วงเย็นๆก่อนดีกว่านะครับ ประมาณสัก 4 โมง 5 โมงเย็นนะครับ ก็ วันละแปลง 2 แปลงนะครับ ก็ตามกำลังเวลาที่เรามีนะครับ แล้วก็แบ่งเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับ ก็โอเคครับสำหรับเช้านี้นะครับ ก็เกือบ9 โมงแล้วนะครับ ก็ได้งานนิดหน่อยนะครับ ครับสำหรับเช้านี้นะครับก็มาทำการเตรียมแปลง ปลูก ผักนะครับ ก็คือใช้สแลนคลุมหน้าดินนะครับคลุมหน้าดินเพื่อที่จะ ช่วยเก็บความชื้นแทนพวกฟางข้าวมันมีสแลนเยอะนะครับที่ใช้ ทำโรงเห็ดเก่านะครับ ก็รื้ออะไรออกมาแล้วก็เอามาตัดให้มันพอดีกับแปลงแล้วก็เจาะหลุมเจาะรูนี้นะครับ ใครที่มีข้อสงสัยหรือก็ซักถามอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องกอไก่ Channel นะครับ ได้ทำคลิปออกมาได้ เรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยอด sub ก็ถึง1,000แล้วนะครับก็ขอบคุณมากทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็จะทำอะไรออกมาก็คอยติดตามกันดูนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ